ครับกราบนมัสการท่านพระครูภัทรธรรมพินิจนะครับที่เคารพอย่างสูงเรียนท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นบุญของพี่น้องชาวหนองบอนนะครับก็ได้เปิดลานบุญให้พี่น้องของเราได้มาทำบุญกันนะครับแต่ว่า แล้วก็ ทาง บ้านหนองบอนของเรานะครับก็ได้มีนะครับหมอลำวงใหญ่นะครับขวัญใจวัยรุ่นของเราคำผุนร่วมมิตรนะครับมาแสดงในค่ำคืนนี้ฉะนั้นพี่น้องครับก่อนที่เราท่านทั้งหลายนะครับจะได้ชมหมอลำในค่ำคืนนี้นะครับก็อาจจะได้มีท่านประธานในพิธีนะครับได้มา กล่าวเปิดนะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านคณะกรรมการของท่านนะครับท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยทีมงานของท่านนะครับเรียนเชิญเลยนะครับบนหน้าเวทีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านนายกถิ่นเติบสูงเนินนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางของเรานะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับแล้วก็ หลายๆท่านนะครับ แล้วก็เป็นมีตัวแทนจากท่านสส ณัฐจิราอิ่มวิเศษนะครับหรือว่าน้องเมย์นะครับท่านก็ได้ส่งตัวแทนของท่านมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นบุญของพี่น้องของเรานะครับนี่คือ โฉมหน้านะครับของผู้นำในตำบลนากลางในอำเภอสูงเนินของเรานะครับแล้วก็ได้รับความ อนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่นะครับจากทางอำเภอนะครับมาให้ความปลอดภัยนะครับ ท่าน ปลัดทั้งสองท่านนะครับปลัดฝ่ายหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนะครับแล้วก็ปลัดอำเภอนะครับท่านก็ได้เดินทางมาร่วมในงานในวันนี้ด้วยนะครับฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็ ขออนุญาตนะครับ พี่น้องของเรานะครับนี่คือชมหน้าของท่านผู้นำนะครับ อของเรานะครับซึ่งจะขออนุญาตแนะนำให้พี่น้องของเรานะครับได้รับทราบร่วมกันงานวันนี้นะครับเกิดขึ้นได้ก็เพราะผู้นำชุมชนของเรานะครับเพราะว่าท่านได้เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าจะจะให้จัดงานที่วัดหนองบอนของเราเนี่ยให้มีขึ้นเป็นประจำปีในช่วงเดือนมกราคมของทุกๆปีนะครับซึ่งพระครูสังฆลักษณ์พระครูภัทรธรรมนิพิษนะครับนะท่านก็ได้ ได้ประชุมกับท่านท่านผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นของเรานะครับแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าให้จัดเป็นเดือนมกราคมเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งปีนี้ก็ได้จัดเป็นวันที่สิบเก้านะครับเป็นวันแรกแล้วก็วันที่วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบนะครับเป็นวันที่สองฉะนั้นพี่น้องของเรานะครับที่เดินทางมาแล้วนะครับก็ จะได้รับชมหมอลำวงใหญ่เลยครับคำผุนร่วมมิตรนะครับในค่ำคืนนี้นะครับอขออนุญาตแนะนำนะครับท่านผู้นำของเรานะครับผมจะไล่ไปตั้งแต่ทางนี้เลยนะครับนะท่านแรกนะครับท่านสารวัตรยุงนะครับวินิตนายภาคนะครับสารวัตรกำนันตำบลนากลางนะครับ ท่านที่สองครับท่าน ท่านผู้นี้นะครับลืมไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านต้องดูแล นะพี่น้องชาวหนองบอนของเรานะครับท่านผู้ใหญ่อุสาวินิตนัยภาสครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่นะครับหน้าบ้านหนองบอนของเรานะครับถือว่าเป็นเจ้างานนะครับท่านที่สามครับนะคุณพ่อสุขุมลาบสูงเนินนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางหมู่ที่สองนะครับ และท่านต่อมาครับคุณพี่จรัสเท่าสิงห์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดนะครับตำบลนากลางของเรานะครับ และท่านต่อมาครับท่านต่อไปครับท่านไพศาลล้วนตะคุนะครับเลขานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางของเรานะครับ ครับท่านต่อมาครับท่านวรรณภานรารัตน์นะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะครับหมู่ที่สี่นะครับท่านต่อมาครับ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะครับหมู่ที่เจ็ดครับคุณบัญญัติช่วงสูงเนินครับอ่าอ่านี่นะครับเป็นเจ้าภาพเจ้างานสองคนนะครับสอบตของสองท่านครับหมู่สี่และหมู่เจ็ดท่านต่อไปครับอ่าเป็นคุณพี่บุญร่วมกะการดีนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางหมู่ที่แปดนะครับ ครับและท่านต่อไปครับเป็นท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางของเราครับท่านดาราพรเติบสูงเนินครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะครับ ครับลำดับต่อไปครับเป็นท่าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางหมู่ที่หกนะครับท่านณัฐกิจกัญญานะครับนันสูงเนินนะครับนี่สอบตหมู่หกนะครับอ่านะครับและขออนุญาตข้าม <laughs> ข้ามไปฝั่งโน้นก่อนนะครับนะ อ่าเดี๋ยวดูหน้าก่อน <laughs> เออ อ่าท่านต่อมาครับอ่า ท่านสอบต เอาริมสุดนะครับ อ๋อท่านกิติ ชัยสุวรรณนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางหมู่ที่ห้านะครับลำดับต่อมาครับท่านผู้ใหญ่รัชดาพรสาสูงเนินครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะครับ บ้าน นาใหญ่ของเรานะครับ ลำดับต่อมาครับท่านผู้ช่วยสถิต บทสูงเนินนะครับนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หนึ่งนะครับนะลำดับต่อมาครับ ท่านผู้ช่วย อะไรนะ จำได้แต่ขเมสันเทีย อ๋อผู้ช่วยประนอมขเมสันเทียนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ผู้ช่วยวราภาเม่งสูงเนินนะครับผู้ช่วยหมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกนะครับ โอ้ผู้ช่วยหมู่ที่หกขออภัยครับขออภัย <laughs> โอ้ยหนอหลายคนหลายท่านก็จำหน้ากันครับลำดับต่อมาครับท่านผู้ใหญ่พรพันธ์ม้วนสูงเนินครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดนี่ก็เป็นเจ้างานเหมือนกันนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่กับหมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกหมู่ที่เจ็ดนะครับท่านเป็นเจ้างานนะครับนะแล้วก็สอบตทั้งสองท่านลำดับต่อมาครับท่านผู้ใหญ่ชวีวันโกสูงเนินครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้านะครับบ้านนากลางนะครับนะวันนี้ท่านก็มาเป็นเกียรติร่วมงานด้วยลำดับต่อมาครับท่านผู้ใหญ่สุนีสมบัติประเสริฐนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกนะครับบ้านนาใหญ่พัฒนานะครับ ลำดับต่อมาครับ ท่านผู้ใหญ่สมคิดศรีนารอดนะครับผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่หนึ่งเนาะเอาตำบลสูงเนินนะครับนะแล้วก็ท่าน ท่าน ท่านนี้นะครับลืมไม่ได้นะครับท่านเป็นตัวแทนของท่านสสณัฐจิราอิ่มวิเศษนะครับท่าน ท่านดรณัฐจิราอิ่มวิเศษนะครับท่านเป็นตัวแทนของท่านสสมาเป็นตัวแทนในวันนี้นะครับท่านสรัญญาศรีนารอดครับ นะครับ ครับลำดับต่อมาท่าน ท่านปลัดพงศธรแพงไทยสงฆ์ครับปลัดอำเภอสูงเนินนะครับนะท่านก็ได้ให้มาเกียรติมาดูแลความปลอดภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับที่ได้มาชมหมอลำในค่ำคืนนี้นำเจ้าหน้าที่จากอำเภอสูงเนินของเรามา ดูแลความปลอดภัยภายในงานของเราเลยเต็มที่เลยนะครับในวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านปลัดพงศธรแพงไทยสงฆ์นะครับที่ได้นำ เจ้าหน้าที่ของเรามาช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องของเราที่ได้มาชมหมอลำในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ ท่านปลัด หัวพิพัฒน์ทักษิณนะครับปลัดหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนะครับท่านก็ได้มา พาลูกน้องของท่านนะครับมาดูแลความเรียบร้อยในภายในงานของเราฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องที่มาชมหมอลำในค่ำคืนนี้มีความสบายใจได้เลยครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเรานั้นดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องเป็นอย่างดีเลยนะครับครับลำดับต่อมาครับ ท่านนี้ลืมไม่ได้นะครับท่านกำนันสันติสกุลสิริวัฒน์ครับกำนันตำบลนากลางของเรานะครับอันนี้คือกำนันตำบลนากลางของเรานะครับและท่านประธานในพิธีของเราในวันนี้นะครับท่านนายกถิ่นเติบสูงเนินครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะครับวันนี้ก็จะให้ท่านได้กล่าว เปิดงานนะครับเพื่อที่จะได้ให้พ่อแม่พี่น้องของเรานะครับได้รับชมหมอลำเป็นลำดับต่อไปลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านนายกได้กล่าวเปิดงานครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ ขออนุญาตกราบนมัสการพระครูพัชระ ธรรมพระพินิจ เจ้าวาดวัดหนองบอน ที่เคารพพระภิกษุทุกรูปเรียนท่านปลัดพิพัฒน์ ตัวแทนของท่านนายอำเภอที่มารักษาความสงบ ท่านผู้ใหญ่ท่านกำนัน แล้วก็ท่านสมาชิกท่านฝ่ายบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบล ครับวันนี้ก็ ในนามตัวแทนของท่านสสครับนักกีฬาอิ่มวิเศษ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเพราะท่านติดภารกิจครับมอบหมายให้ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่เป็นเจ้าภาพงานครับมากล่าวเปิดงานครับพี่น้องครับในส่วนหนึ่งครับงานประจำปีของวัดหนองบอนครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับจัดสองวันสองคืนท่านปลัดครับเพราะว่า ในส่วนหนึ่งที่พี่น้องชาวพุทธครับยึดถือแล้วก็ประเพณีดั้งเดิมก็คือจัดงานประจำปี ทีนี้คืนนี้ก็มีหมอลำครับอันยิ่งใหญ่ มาแสดงให้พี่น้องได้รับชม ในส่วนหนึ่งที่หมอลำคำผุนคืนแรกครับพี่น้องครับก็คงไม่ผิดหวังเพราะว่า ซิงเกิลของนักร้องใหม่ๆครับวันนี้ก็ ตื่นเต้น ในการที่จะรับชม ครับในส่วนหนึ่งที่งานประจำปีก็ความมุ่งหวังก็มี งาน ทอดผ้าป่ามหากุศล แล้วก็ปิดทองพระประธานในส่วนหนึ่งที่พี่น้องชาวตำบลนากลางแล้วก็อำเภอหมู่บ้านใกล้เคียงครับมา ชมงานก็ขอให้พี่น้อง อยู่อย่างสนุกสนานแล้วก็มีความสุขค่ำคืนนี้ครับที่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของตำบลนากลางเป็น มิติแรกของปีใหม่ ของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้ในนามของท่านสส ในนามของพี่น้องประชาชนในนามของผู้นำทุกท่านก็กล่าวขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับก็ขอเปิดงานประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด วัดหนองบอนณตอนนี้ครับ